เทศบาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และที่แก้ไขเพิ่มว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พุทธศักราชข้อ ยี่สิบสอง จึงเรียกประชุมสภาเทศบาลตำบลเขาชีจันทร์ตามความในมาตรา สี่สิบแปด ทบแห่งพระราชบัญญัติเทศบาล ท่านประธานสภาค่ะ
รายงาน ราย เนื่องจากเทศบาล
ประชุมสภาเทศบาลเพื่อให้นายกเทศมนตรีให้กระทำโดยเปิดเผย โดยนายก
ที่เข้าร่วมฟังการแถลงนโยบายของนายกเทศมนตรี ตำบลเขาชีจันทร์ที่เคารพทุกท่าน สภาเทศบาลตำบลเขาชีจันทร์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้มีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งของคณะกรรมการการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม เป็นเมืองที่น่าอยู่อาศัยและเป็นที่ประทับใจของผู้มาเยือนตลอดไป สองจุดเก้า ดูแลรักษาคุ้มครองป้องกันที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินมิให้ถูกบุกรุก ครอบครองลักลอบเข้าทำลาย หรือเปลี่ยนแปลงสภาพที่ดิน นโยบายด้านเศรษฐกิจ เป็นนโยบายที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการสร้างแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ Man-made Destination เพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวลงสู่ท้องถิ่นให้เกิดการผลิตสินค้าการบริการการค้าขายการเพิ่มรายได้ของประชาชนให้เทคโนโลยีการผลิตวัสดุอุปกรณ์การผลิตการเก็บเกี่ยวบรรจุภัณฑ์และการรักษาคุณภาพผล การเกษตรให้แก่ประชาชนครัวเรือนและอุตสาหกรรมการแปรรูปผลการผลผลิตทางการเกษตรพร้อมด้วยการฝึกอาชีพด้านอื่นๆ สามจุดสี่ ตั้งศูนย์จำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนและผลิตภัณฑ์และผลิตผลการเกษตร และลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของประชาชนโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้ประชาชนได้รับการบริการด้านสาธารณสุขการบำบัดรักษาการฟื้นฟูสุขภาพที่มีมาตรฐานและมีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึง แก่ผู้สูงอายุผู้ยากไร้ผู้พิการหรือทุพพลภาพและผู้อยู่ในภาวะยากลำบาก หนึ่ง ห้าจุดเจ็ด ปรับปรุงและพัฒนาศักยภาพวิสัยทัศน์คณะผู้บริหารสมาชิกสภาหัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเทศบาลด้านการบริหารจัดการและการพัฒนาองค์กร แจ้งข้อมูลข่าวสารและเพิ่มช่องทางในการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ของประชาชนให้มากยิ่งขึ้น บนเขาชีจันทร์ที่เคารพกับผมขอเรียนว่านโยบาย นโยบายการบริหารงานที่กับผมได้แถลงต่อสภาเทศบาลตำบลเขาชีจันทร์ดังที่กล่าวมา
ครับ เกี่ยวกับเรื่องนโยบายครับเชิญนะครับ เชิญครับ